สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลเช่นเคยนะครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะขอรับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนบูรณะโบสถ์ทองคำที่วัดท่าซุงนะครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนา พระเครื่องนะครับของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงนะครับแล้วก็ พระเดชพระคุณพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนมาเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ที่มีความศรัทธาในคุณพระพุทธเจ้าในคุณพระพุทธศาสนาในคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องไปเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจในการดำรงทรงชีวิต นะครับแล้วก็ได้ช่วยงานพระพุทธศาสนาไปในตัวด้วยสั่งสมบุญกุศลไปในตัวด้วยนะครับ พระเครื่องที่จะนำมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูในวันนี้นั้นเป็นพระเครื่องของ พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับผม <laughs> เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับก็คือพระคำข้าวและพระหางหมากนะครับผม พระคำข้าวและพระหางหมากที่เหลืออยู่ที่วัดณตอนนี้ก็ มีพระคำข้าวรุ่น2นะครับแล้วก็พระหางหมากรุ่นพิเศษนะครับผม แล้วก็พระคำข้าวและพระหางหมากเนี่ยเป็นพระตั้งแต่สร้างสมัยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านยังทรงพระชนชีพอยู่นะครับ แล้วก็เป็นที่หมายปองเป็นที่ต้องตาต้องใจหมายปองเป็นที่ปรารถนาของเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ากรรมวิธีในการที่จะสร้างพระเครื่องรุ่นนี้มานั้นกว่าจะสร้างได้สำเร็จเนี่ยหลวงพ่อต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรพยายามเป็นอย่างมากนะครับอย่างพระคำข้าวเนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อต้อง เสกข้าวเป็นระยะเวลา4 เดือนเสกก็คือต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลังนะฮะพระพุทธเจ้าต้องคุมต้องเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องอธิษฐานจิตถ้าเกิดว่า คำข้าว คำไหนเป็นที่รู้สึกว่าอร่อยนะฮะหลวงพ่อต้องเก็บไว้วันละ1คำวันละ1คำไปตากไว้เก็บไว้แล้วก็ไปตากไว้เก็บไว้แล้วก็ไปตากไว้นะฮะพอตากแห้งกว่าจะครบแล้วก็สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะเป็นคนสั่งจะเป็นควบคุมทุกขั้นตอนนะฮะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าครบแล้วก็ หลวงพ่อท่านถึงจะพอนะฮะพระคำหมากก็เช่นเดียวกันพระคำหมากปกติเนี่ยพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านชอบฉันหมาก เนี่ย ฉันหมากแล้วก็ หางหมากหางพลูหรือว่าคำหมากของท่านเนี่ย จะเก็บเอาไว้นะฮะเก็บเอาไว้ตากแห้งเก็บเอาไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็พอถึงเวลาพอได้จังหวะก็ ไม่ใช่ว่า ไม่เสกไม่อธิษฐานนะต้องเข้าสมาบัติเต็มกำลังต้องอธิษฐานจิตต้องอะไรพระพุทธเจ้าท่านต้องคุมนะฮะดังนั้นเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก อย่างพระคำข้าวเนี่ยเป็นพระมหาลาภนะฮะเป็นพระมหาลาภหลวงพ่อท่านบอกว่าใครมีพระคำข้าวเอาไว้สักการะไว้บูชานะฮะแล้วก็มีพระคำข้าวอยู่เนี่ยจะไม่มีวันอดนะจะไม่มีวันอยากนะอย่างนี้นะหมายถึงว่าจะไม่อดอยากนะจะไม่ลำบากในเรื่องการอยู่การกินการอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นพระ เครื่องที่คนทั่วทั้งโลก ถ้าใครได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังมาต่างก็อยากได้นะครับก็คือพระ คำข้าวและพระหางหมากนะฮะผมวันนี้พ่อพราหมณ์จะพามาดูเนี่ยก็มีทั้ง พระคำข้าวปิดทองนะฮะนี่นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นพระคำข้าวปิดทองนะนี่ฮะ แบบปิดทองเห็นไหมฮะนี่นะฮะ รุ่นนี้ก็จะเป็นพระคำข้าวที่แบบไม่ปิดทองครับผมนี่นะฮะ พระคำข้าวแบบไม่ปิดทองนะครับผมอันนี้มาจากวัดเดิมๆเลยนะครับผมมาจากวัดเดิมๆแกะกล่องมาจากวัดเดิมๆเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือจำนวนน้อยมากแล้ว คือประวัติของพระคำข้าวถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าทำมาอะไรยังไงนะก็ลองไปหาดูนะฮะหาดูใน YouTube นะฮะได้นะอันนี้พระคำหมากครับผม เป็นพระหางหมากรุ่นพิเศษนะฮะ ก็พระคำข้าวเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปลุกเสกเมื่อวันที่29ธันวาคมปี33นะฮะ แล้วก็วันที่17พฤษภาคมปี34นะฮะนี่คือพระคำข้าวรุ่น2นะฮะส่วนพระหางหมากนี่จะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่3กรกฎาคมปี2535นะครับผม ก่อนที่พระเดชพระคุณพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อจะเสด็จดับขันนะฮะจะปรินิพพานนั่นแหละนะฮะ ดังนั้นพระเครื่องรุ่นนี้จึงเป็นพระเครื่องที่ ลูกหลานของหลวงพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานมีความภาคภูมิใจมาก พระคำข้าวเป็นพระมหาลาภพระหางหมากเป็นพระ ป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์แล้วก็เป็นพระที่เด่นในเรื่องของการเจรจาการค้าขาย นะฮะแต่ว่า ครบเครื่องฮะคำว่าครบเครื่องหมายถึงว่า เจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านพุทธาภิเษกที่มหาวิหารแก้วร้อยเม็ดนั้น มีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกให้เนี่ยท่านบอกว่ามาเป็นแบบ มาเป็นโกฏ หมายถึงว่ามองไม่เห็นว่ามากี่องค์แต่มองไปแล้วเนี่ยสมเด็จพระองค์ปฐมคุมข้างบนสุดเลยนะฮะแล้วก็มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์มาล้อมทำให้นะฮะที่เหนืออยู่ที่วัตถุมงคลนะฮะมีสมเด็จพระองค์ปัจจุบันคุมหลวงพ่ออยู่ หลวงพ่อมองไปก็เห็นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เรียงรายกันไปคลุม ทั่วบริเวณปริมณฑลจนถึงสุดขอบจักรวาลนะฮะก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าท่านมาทำให้พุทธาภิเษกให้อธิษฐานจิตให้เยอะมากๆนะฮะดังนั้นพุทธคุณครอบจักรวาล นะฮะแต่แล้วก็พระหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วถ้าใครมีความเชื่อถือมีความศรัทธานะแล้วก็มีความมั่นคงได้จริงๆนะใช้แล้วจะเห็นผลคำว่าใช้คืออาราธนานะฮะก็ไปหาคำอาราธนาดูนะฮะว่าอาราธนาของพ่อท่านเป็นอะไรยังไงนะฮะดังนั้นเป็นพระที่มีอนาคตนะถ้าเกิดท่านใดที่ อยากจะประกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงอยากจะบูชาหลวงพ่อไว้นะเพื่อที่จะมา ปกป้องคุ้มครองเราให้มีความปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง นะแล้วก็มีความสวัสดีมีชัยป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีป้องกันภัยสงครามป้องกันภัยโรคระบาดป้องกันสารพัดสารพันภัยก็พระคำข้าวพระหางหมากฮะเดิมๆจากวัด นะฮะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับพ่อพราหมณ์ในการบูรณะโบสถ์ทองคำกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ด้วยนะได้เท่ากับว่าได้ร่วมบุญกับวัดเต็มๆด้วย นะครับผมดังนั้นใครสนใจแอดไลน์สอบถามมาฮะเมธ8847นะฮะ MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ